สองเหตุผลนะครับที่ออกกำลังกายเท่าเดิมแต่กลับผอมช้าลงนะครับ เหตุผลแรกนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตนะ เอ๊ะทำไมฉันวิ่งวันละหนึ่งชั่วโมง แต่ปรากฏว่าช่วงหลังๆเริ่มผอมช้าลงนะครับ ปัญหาแรกคือเราไปชั่งน้ำหนักครับ เวลาชั่งน้ำหนักสิ่งที่เกิดขึ้นคือเปอร์เซ็นต์ไขมันช่วงแรกๆนะครับ มันจะลดลงเร็วอยู่แล้ว เพราะว่ามันเทียบกับ ช่วงแรกสมมุติเราหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัม เวลาเปอร์เซ็นต์ไขมันมันลดลงเนี่ย มันจะลดตามอัตราส่วนนะครับของน้ำหนักตัวตั้งต้น ดังนั้นมันจะลดลงเร็วอยู่แล้วครับ ดังนั้นถ้าเราชั่งน้ำหนักเราจะงงนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือเปลี่ยนจากการชั่งน้ำหนักเป็นวัดสัดส่วนดีไหม หรือวัดความหนาของชั้นไขมัน หรือวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายด้วยเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายเลย อันที่สองนะครับ สิ่งที่ทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานเนี่ยลดลง เพราะว่าเวลาที่เราลดความอ้วนไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาพบว่า สิบ กิโลกรัมของการลดความอ้วนเนี่ยกล้ามเนื้อจะหายไป เจ็ด กิโลกรัม ถ้าเรารับประทานโปรตีนไม่พอนะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เอ้าไขมันหายไปสามเอง แต่ที่หายไปอีก เจ็ด กิโลกรัมเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอกล้ามเนื้อฝ่อลงนะครับ มันจะทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานลดลงอยู่แล้ว เพราะว่าจากงานวิจัยพบว่ากล้ามเนื้อเป็นส่วนที่ ใช้พลังงานฟุ่มเฟือยที่สุดในร่างกายนะครับ ดังนั้นพอกล้ามเนื้อหายไปส่วนที่ใช้พลังงานแบบฟุ่มเฟือยก็หายไปด้วยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ต้องสำคัญก็คือถ้าใครรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเริ่มฝ่อลง จากการที่เราอาจจะวิ่งหรือปั่นจักรยานหรือเต้นแอโรบิกอย่างเดียว ลองปรับนะครับ มีออกกำลังกายแบบ cardio สักวันหนึ่ง weight training สักวันหนึ่งเติมโปรตีนเข้าไปหน่อย อย่างเช่นโปรตีนจากอาหารเนี่ย ถ้าเรากินอาหารสามมื้อครบแล้วสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม ผมถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโหสัก ห้าสิบ กรัมยังกินไม่ถึงเลย เราอาจจะมีตัวเลือกนะฮะอย่างเช่นเวย์โปรตีน มีคอลลาเจน มีนมถั่วเหลืองผงแบบนี้ครับ เป็นตัวเสริม แต่ผมแนะนำว่าให้เป็นตัวเสริมนะครับ อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้กินคอลลาเจนทุกวันนะครับ จะกินคอลลาเจนที่คิดว่าเอ้ยเช้ากลางวันเย็นรวมกันแล้วมันไม่พอนะครับ ใครอยากดูตัวคอลลาเจนออร์แกนิกนะครับ ผสมสารอาหารที่บำรุงผิวผมเล็บของพี่สาวผมเองนะครับ สามารถสอบถามขอดูสูตรได้นะครับ จากทีมงานผมโดยการพิมพ์ ซี เอฟ แล้วถามใน inbox แล้วกันนะครับ รักทุกคนนะครับ อยากให้ไอเดียนี้ ถึงคนไทยมากขึ้นนะ เพราะว่าผมรู้เลยว่าคนไทยส่วนใหญ่ติดเรื่องนี้เยอะ คือลดความอ้วนมาสักพักหนึ่งรู้สึกว่าน้ำหนักเริ่มนิ่ง สัดส่วนเริ่มลดช้าลงนะครับ เข้าใจสองข้อนี้แล้วปรับใช้ดูผมเชื่อว่าทุกคนสามารถก้าวหน้าต่อได้ครับ ใครชอบไอเดียสุขภาพแบบนี้ เกี่ยวกับการลดความอ้วนชะลอวัยความสวยความงามก็เจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team แต่ถ้าใครชอบความเฟี้ยวฟ้าวก็เจอกันใน TikTok นะครับ ชื่อว่าหมอทีมทีวี สวัสดีครับ